Honda Dunk นะครับ ล้อมาแล้วทำสี ตกลงไม่ได้แปลงนะครับ เราทำสีเอา เพราะแปลงแล้วมัน เบรกน่าจะลำบาก เบรกไม่ดีเหมือนเดิมนะ ก็เลยไม่คิดที่จะแปลง ก็เลยเลือกเอาล้อไปทำสี อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ขนาดยางนะครับ ก็เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ หน้าหลังเลยครับของ ที ดับเบิลยู Pro นะครับ หน้าหลังเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ หมดเลย แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาก็ตอนนี้โช้คเราตัดเรียบร้อย เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับวันนี้ แล้วก็โช้คหลังนะครับ สายเบรกเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ ไว้ขวาบนนะครับ ขั้นตอนการย้ำนะครับ อันนี้ก็ปั๊มเบรก พี จี เดี๋ยวมาใส่ยางกันก่อนนะครับ ใส่ยางนี่ขอเป็น time lapse นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขวาบนไว้ให้วิธีใส่นะครับ ขั้นตอนการใส่ยาง เคยทำไว้ให้ดูหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวนี้ขอเป็น time lapse กัน ไปลุย เรียบร้อยนะครับ ผมอาจจะงัดไม่ชำนาญนะ แต่ก็งัดไม่มีรอยนะครับ ค่อยๆทำนะครับเนี่ย ขอบไม่มีรอยนะครับ แต่สีนี้มันเป็นสีพ่นนะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ในรูปอาจจะสวยนะจริงๆไม่ไม่ค่อยสวยหรอก เพราะแบบ เขาไม่ได้เก็บรอยเก่ามาเลยอะ อันนี้ผมไม่ดูนะเพื่อนผมมันเอาไปทำเองอะ ไม่รู้ว่าทำร้านไหนมาเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ดีก็เก็บรอยเก็บอะไรหน่อยนะครับ เนี่ยเก็บผิวอะ มันก็จะเนียนแต่นี้มันไม่ค่อยเนียนนะ ยิ่งล้อหน้ายิ่งหนักเลยนะครับ เป็นผิวส้มไปหมดเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งัดก็ใจเย็นๆครับ อันนี้มันเป็นยางยางไต้หวันอะ ที ดับเบิลยู โฟร์ เนื้อมันจะแข็งมากเลย มันสู้ยาง ไอ อาร์ ซี บ้านเราไม่ได้ครับ ไอ อาร์ ซี บ้านเรามันเนี่ย เนื้อนิ่มมาก ไม่แทบจะไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางนะครับ อันนี้เป็นยางไต้หวันนะ ที ดับเบิลยู โฟร์ เนื้อยางแข็งอะแข็งมากเลย ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเนี่ย ใช้ ไอ อาร์ ซี บ้านเราดีกว่าครับ เหนียวกว่า แล้วก็ไม่แพงครับ เอ็ม บี สามแปด ราคาไม่แพงด้วย และใช้ได้ทนๆเลยนะครับ เนี่ย ล้อก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาขึ้นล้อนะครับ แล้วก็จะได้เข็นกันง่ายๆหน่อย โช้คหลังเดิมก็จะยาวประมาณสามหนึ่งศูนย์ครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณสองแปดห้า เพราะว่ามันโหลดข้างหน้าไปนะครับ ก็เลยต้องโหลดข้างหลังช่วยนิดนึง อันนี้ก็โช้คหลังครับ ต้องรื้อชุดสีหมด เพราะมันติดอย่างนี้นะ ถึงมาใส่ขาตั้งข้างกันนะครับ ขาตั้งข้างก็เบิกมาแล้ว เดโทน่านะครับ ขาตั้งเดี่ยวนะครับ ขาตั้งครับ เสียงจะดังหน่อยนะ เพราะข้างบ้านเขา ทำก่อสร้างครับ เขา built-in ใหม่ เสียงก็จะดังนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ ขาตั้งก็ยังพอเบิกได้อยู่นะครับ สำหรับ Honda Dunk นะครับ นี่ครับ เราแกะมาแล้ว แล้วก็ยึดอย่างนี้ครับ อุ้ยมันมันไม่ได้ยึดรูนี้นะครับ มันยึดรูบนเนี่ย ยึดรูนี้นะ รูบน จะเห็นรูไหมครับเนี่ย ยึดรูบนกับรูล่างนะครับ เนี่ยเว้าเว้าเว้ารูนี้นะครับ รูนี้ก็จะสวมสวมเข้ารูรูนิ้วกลางของนะครับ ประมาณนี้ อย่างนี้นะ ใส่ไม่ยากนะครับเนี่ย เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะมันอาจจะมืดๆหน่อย พอมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปหาน็อตก่อน น็อตเขามีมาให้ในถุงนะครับ เมื่อกี้ไม่เห็น อ๋อเขาจะมีนี่นะ สติ๊กเกอร์แปะนะครับ แปะเว้าแล้วก็ตัดอ๋อตัดพื้น เขามีใบเลื่อยมาให้ด้วย เดี๋ยว พื้นก็คือพื้นตัวนี้นะครับ เนี่ย พื้นอกมันนะ อ๋อ แล้วก็มีวิธีใส่มาให้นะครับ อันนี้น็อตนะครับน็อตก็จะใส่อย่างนี้นะครับใส่จากข้างใน เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วก็ตัวนี้ก็สวมลงไปข้างล่างครับ อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาใส่ให้ดูแล้วก็วิธีตัดนะครับก็คือ เอาสติกเกอร์แปะไว้ที่อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัด โอเคประมาณนี้ดีครับทำมาดีมากเลยนะ สุดยอด ใส่แน่นแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เออน็อตข้างล่างอีกตัวครับเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ตั้งอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวสักเดี๋ยวเราก็จะตัดพลาสติกตรงนี้นะ พลาสติกหุ้ม อกใต้ท้องนะครับ ติดเยอะนะครับต้องตัดตามรอยเขาเลย รอยเขาให้ตัดประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ตัดถูกหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดอย่างนี้วะเนี่ย น่าจะรอยอย่างนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวมาตัดกันครับ ที่เราตัดไปก็คือตัวนี้นะครับตัดตามรอยเขานะ จะลึกๆหน่อย อันนี้ก็เป็นที่รื้อออกมาครับเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วก็รื้อทั้งคันเลย เพราะข้างหน้าเราก็รื้อเปลี่ยนโคม น็อตขาตั้งนะครับตัวนี้ เนี่ยเห็นชัดเลยฝั่งนี้แล้วก็ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างที่ตรงนี้นะครับ ยึดสองจุดนะครับ มีรูมาให้ แล้วก็ฝั่ง ที่เราตัดนะครับ นี่เราว้าวไว้ตรงนี้นะครับ โช้คหลังอะไรประมาณนี้ล้อ เดี๋ยวทยอยประกอบครับ เป็นโช้คอีก โช้คเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูน้ำมันเครื่องก็โอ้โห ดูน้ำมันเครื่องอยู่ใต้นี้เลยนะครับ ใต้ขาตั้งนะครับ เห็นดูนี้ไหมนะ ตัวถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับ เราก็มาร์กไปแล้วนี่ ศูนย์จุดหก L ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกห้า L นะครับ โอ้โห ยี่ห้อนี้เพนซอยครับเพนซอยก็มีไอ้นี่มาให้ด้วยเจ้างอย ทิ่มเข้าไปเลย ปาบนะฮะ อืมเรียบร้อย หกว่ะ จะงอยไม่เฟี้ยวแล้ว จะงอยหก หากลวยแป๊บ มันโคตรแน่นเลยอ่ะหกได้ไงวะ หน่อย สี่จังหวะใส่เกินไม่ได้ครับใส่เกินรถวิ่งไม่ออกนะ ดีไม่ดีมันจะเดินออกกองเลยอะ เลยยิ่งหัวฉีดด้วย อีกนิดนึง มาวัดกันนะครับ นี่นะแห้งๆ โอเคประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าหมุนไปก็พอดี อันนี้แค่มือบิดพอนะครับไม่ต้องแน่น เดี๋ยวเวลาขี่ไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะแน่นเองตัวนี้ ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็แต่เวฟเวิร์ฟรถบ้านเราเป็นเหมือนกันหมดนะ เรียบร้อยเรื่องเงียบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ